สวัสดีค่ะ วันนี้หนูไปอ่านหนังสือเล่มนี้ หนูไปเจอบทหนึ่งน่าอ่านมากค่ะ หนูจะมาอ่านให้เพื่อนๆหลายๆหน้าเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ ฝึกอ่านไม้ม้วน คำในภาษาไทยที่ใช้สระไอมีอยู่ 20 คำ การท่องกลอนทำให้เราจำได้แม่นยำยิ่งขึ้น ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้ข้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะไข้ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั้งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดี จากพระยาผดุงวิทยาเสริม ผู้ใหญ่อยากใยสะใภ้ไม้ไผ่ ของใหม่ ไฟไหม้ ของใช้ เจาะชัย มอบให้ ร้องไห้ ใฝ่ใจ เม็ดไฝ สวมใส่ ลำไส้ เรือใบ สบาย หลงไหล น้ำไหล น้ำใส ใสไม้ ใครมา เหงื่อใคร สิ่งใด บันได รักใคร่ ตะไคร่ ข้างใน ในกอฝ้าย ไม่ใช่ ไส้เดือน ใยแมงมุม ลำไย ใต้ถุน จุดใต้ ใกล้ชิด ห่างไกล คนใบ้ ตะไบ หัวใจ ใจไหม ไฉไล มะไฟ ปลาไหล ผัดไทย ไข่เจียว กำไร ภาษาใบ้ ใบบัว ใหญ่โต หลงไหล ในใจ ใยไหม ตะล็อกก๊อกแก๊ก เด็กๆตกใจ ร้องห่มร้องไห้ เอ๊ะเสียงอะไร ไม่ใกล้ไม่ไกล ใครรู้บ้างไหม อยู่ใต้ตู้เตียง ก็แก๊กคือเสียง จะเสี่ยงอยู่ใย พ่อจ๊ะแม่จ๋า ปู่ย่าอยู่ไหน เอ๊ะเสียงอะไร ใครช่วยตอบที อ่านคำควบกล้ำ ครอบครัวกลมเกลียว ครอบครัว กลางไพร ใกล้ใกล้ ลำคลอง ครวญเพลง ปรองดอง แคล่วคล่อง ปลุกใจ กระชับ กระเฉง ครื้นเครง เพลงไพร ปลูกกล้วย แกว่งไกว คราใคร ตรวจตา ปล่อยปลา กลางบึง พลับพลึง พลับพลา ปราณี ปรีดา เพลินตา กลมเกลียว อักษรควบ อักษรควบเป็นคำที่มีรอ ลอ หรือวอ ควบกับพยัญชนะต้นอีกตัวหนึ่งแล้วออกเสียงกล้ำกัน พรานไพรผู้แกล้วกล้าถือขวานพร้าเข้าป่ากว้าง ถ้อยคำที่กล่าวอ้างเป็นตัวอย่างควบกล้ำเอ่ย กรา ขรา ปลา กวา กระ พระ ขวา ครา ขรุ กรอ พลอ ขรุ ขระ ประ เพาะ แผ ไพร พลำ กรำ กรน กรอง ปลา แพลง ขวา รอก้ำ รอควบ ก้ำคำ คราคร่ำ พรำฝน กลนอน พรอนพระ กระบุง กรุงเก่า เคราหนวด กรวดทราย กลายปลา คานี้ ครอบครัว เครื่องปรุง เคร่งครัด ไตร่ตรอง ปราบปราม ตระเตรียม ลอก้ำ กลับกรอก กล้องแกล้ง กลมเกลียว ขลุกขลิก ขลิบผม ของขลัง คล้ายคลึง ขลุกคลี ขละคุ้ง คล่องแคล่ว พลับพลึง กลมเกลียว เพลิดเพลิน ปลีกล้วย เกล็ดปลา วอกล้ำ ขวา ขวาน ขวัญ ขวิด กว่า กวาง ความ ควาย กวัด แกว่ง ขวักไขว่ ขวน ขวาย กว้างขวาง ไขว่คว้า เคว้งคว้าว ขวนขวาย ควายขวิด ขวักไขว่ ต่อไปนะคะ สมศรีส่างโศกเศร้า เพราะแม่เอาสร้อยคอให้ สีสางเศร้าสร้อย ไซร้ล้วนไม่ใช่ควบแท้เอ่ย ปราศรัย เศรษฐี ก่อสร้าง สระผม ศักดิ์ศรี เสริมสร้าง สรรเสริญ จริงจัง ประเสริฐ เศรษฐกิจ เท็จจริง อาศรม เสื่อมโทรม พระนางมัสรี พุทรา ทรุดโทรม กระทรวงทรัพย์สิน นกอินทรี ปลาอินทรี อินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ อักษรนำ อักษรนำ คำที่มีพยัญชนะสองตัว ใช้สระเดียวกัน 1. คำอนำยอ 2. คำที่มีหอนำ 3. คำที่มีพยางค์หน้าออกเสียงอะกึ่งเสียง อย่า อยู่ อย่าง อยาก อย่าเกียจคร้านการงาน อยู่เบิกบาน ใจสุขสันต์ อย่างแบบร่วมมือกัน อยากสร้างสรรค์สิ่งดีงาม อย่า อยู่ อย่าง อยาก คำที่มีหอนำ งะ หนะ หยะ หะ หวะ หมะ หละ หมอ หม่อ หม้อ ไหว ไหว่ ว่าย เล้า เหล่า เล่า เหงื่อไหล หงอยเหงา หมอนหนุน หมวดหมู่ ดูหมอ หม้อแกง แรงหนุน หมุนวน ฝนหลวง ห่วงหลาน สานหมวก ปลวกหนอน หมอนหนุน ฝนหนา ปลาหมอ หล่อเหลา เขาเหมือง เหลืองสี ดีไหม บะหมี่หมูแดง หมอรักษาโรค คำพยางค์หน้าออกเสียงสระอะกึ่งเสียง สนิท สนม ฉวัดเฉวียน เฉลียวฉลาด ขอนำ ขนม ขยะ ขยัน ขยาย ขนุ่น ขมิ้น ขณะ แขยง ขยม ขยี้ ขยิบ ขยำ ขยี้ผ้า ขยัน ฉอนำ ฉลาม ฉลาด ฉลู ฉลอง ฉลาก ฉลุ ฉลาม ฉลากยา ถอนำ ถนน ถนอม แถลง ถวาย ถล่ม ถลอก ถนนหลวง ถวายพระ ผอนำ ผนัง ผนึก ผลิต ผนังบ้าน ผนึกซอง มันฝรั่ง ฝรั่งเศส สอนำ สงบ สนาม สนามบิน สนั่น สนิม สงวน สนุก คำที่มีประวิสระชนี อะ เป็นสระใช้เขียนหลังพยัญชนะอ่านออกเสียงอะ กระจาบ กระจิบ จะละเม็ดปลา ชบาดอกไม้ กระชายแกงได้ ตะไคร่กันยุง ถือกะละมัง พลัง พรุง กะบะ กระบุง กระทุง ชื่อนก กะทิ ข้นข้าว มะพร้าว ผลดก แก้วใส กระจก เลื้อน ยก กระหยิบ ชะอม มีหนาม ข้าวสาม กระติบ กระจ๊าบ กระจิบ บินลิบลาไป จากสุพงษ์ ทัศนกูลกิจ ก็จบแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะมีความรู้ดีๆในคลิปอ่านของหนูนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆกดติดตาม กด Subscribe กดติดตามช่องแบงค์แอนด์พิมพ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องแบงค์แอนด์พิมพ์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเกร็ดความรู้นะคะ ขอบคุณค่ะ